เรามาดูพฤติกรรมการกินของนกเขากันนะครับ ซึ่งสัตว์นะครับผมบอกเลยว่า มันก็มีพฤติกรรมนะครับ ความชอบ ก็ไม่ต่างจากมนุษย์เรานะครับ เช่นก็คือยกตัวอย่างนะครับ คนเรานะครับ อาหารบางชนิด บางอย่างเราชอบบางอย่างเราไม่ชอบนะครับ นกเขาก็เช่นกันนะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ ก็คืออาหารนกเขานะครับ จะมีสีดำ กับสีขาวนะครับแล้วแต่เราจะสั่ง แต่สีขาวล้วนผสมดำก็มีมันมีขายอยู่ ดำล้วนขาวก็มี แล้วก็เราจะเอาแต่สีขาวกับสีดำที่มันผสมค่ากันก็มีนะครับ ซึ่งเมื่อเรารู้นะครับพฤติกรรมนะครับ พฤติกรรมของน้องนะครับ บางตัว จะกินแต่สีขาวนะครับ เราจะสังเกตได้ก็ต่อเมื่ออาหารเริ่มน้อยนะครับ แล้วก็จะมีสีดำเยอะมาก สีขาวแทบไม่มีนะครับ แล้วก็นกบางตัวนะครับ ก็จะกินอีกสีหนึ่งนะครับ และนกบางตัวนะครับ ก็กินน้ำ ก็คือ เยอะมากนะครับ กินน้ำเยอะมากนะครับ บางตัวนี่ก็คือผมสังเกตนะครับ3วันจะต้องเติมน้ำให้น้องนะครับ แล้วบางตัวนะครับก็คือน้ำแทบจะไม่ยุบเลย สัปดาห์หนึ่งได้เติมน้ำครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะต่างกันมากนะครับ นกบางตัว มันเหมือนมนุษย์เรา เป๊ะเลยนะครับ มีความชอบ อะไรที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นในเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือมันกินแต่สีดำ กินแต่สีดำนะครับ สีขาวเลยเหลือโพดนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ เห็นไหมสีดำเยอะไหมเห็นไหม มันกินแต่สีขาว เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ ว่าพฤติกรรมของนกนะครับ มีความชอบในเรื่องกินที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เอาน้ำให้นกเขานะครับ สังเกตพฤติกรรมนะครับ นกแต่ละตัว มันกินน้ำไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยโรนลโดอาเก้ากินน้ำเก่งมากนะครับ นี่เนี่ยน้องตัวเนี้ยเติมน้ำทุกเดี๋ยวเติมนะครับ นี่น้ำแห้งแล้วนะครับ เติมน้ำให้น้องนะครับคุณเดี๋ยวค่อยถ่ายวันหลังครับ เติมให้ก่อน กินน้ำเก่งมากนะครับ ตะไคร่น้ำมาแล้วนะครับ นี่ ดูนะครับ อันนี้ยังมีอยู่ นี่ก็ยังมีอยู่นะครับ อ๋อโรนลโดอาเก้า จะเติมให้โรนลโดอาเก้านิดนึงนะครับ โรนลโดอาเก้านะครับ สไตล์จิ้งเหลนนะครับ มันสวบผมทุกวันเลย มันจ้องที่จะกัดนะครับ กินน้ำแล้วกินน้ำแล้ว เห็นไหมพอเติมน้ำก็กินเลย สังเกตพฤติกรรมน้องนะครับ เอาน้ำให้นกเขานะครับรอเลยครับ เนี่ยครับผมจะสงสัยนะครับ นกแต่ละตัวมันก็เหมือนคนแล้วนะครับ อะไรที่มันชอบกินอะไรที่มันไม่ชอบมันก็ไม่กินนะครับ ซึ่งนกตัวนี้นะครับ คุณเห็นไหมครับนี่ สีขาวนะครับ น้องจะกินแต่สีดำๆเห็นไหมสีขาวเยอะมาก น้องจะเลือกกินแต่สีดำนะครับ ผมสังเกตดูนะครับ และไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ มันจะแดกแต่สีขาวเห็นไหม มันจะแดกแต่สีขาวนะครับ สีดำเหลือมันก็กินทั้งสองเลยครับ แปลกมาก มันก็เหมือนคนแหละ คนเราชอบอาหารอะไรไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ก็แดกอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้กินน้ำเก่งมาก กินน้ำเก่งมากนะครับ เดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมนะครับ และตัวนี้มัน กินน้ำน้อยมากนะครับ กินน้ำน้อยมากนะครับ พฤติกรรมนกมันก็เหมือนคนเลยนะครับ ชอบอันนั้น ชอบอันนี้ไม่ชอบอันนั้น ไม่ชอบอันนี้นะครับ ผมก็เป็นคนชอบสังเกตนะครับ พฤติกรรมนะครับ ส่วน โรนัลโดอาก้านะครับล้วนทองคำนะครับ กลัวนะครับคราวนี้กลัวนะครับ กลัวนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับจังหวะน้อง อารมณ์เสียๆแล้วกัดแล้วตีนะครับรอติดตามนะครับ